สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 15 มกราคม ปี 69 นะครับ วันนี้ก็สายๆ ของวันพฤหัสครับเนาะ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ซีทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันพฤหัสแล้วเร็วมากครับเนาะ เร็วมาก แป๊บเดียวเลย ทำไมมันเร็วขนาดนี้แต่ละวันแต่ละคืน เร็วมากนะครับเนาะ แล้วก็อากาศก็เย็นนะครับเนาะ ดูแลสุขภาพ บ่าวสามก็ไอครับเนาะ ไอไม่ค่อยหายครับเนาะ จะหายก็หายไม่ขาด แต่ก็ดีขึ้นเยอะนะครับเนาะ กินน้ำอุ่น กินโซดาเข้าไปก็ช่วยได้ประมาณนึงเนาะ แต่ยังไม่หายขาดนะครับเนาะ ฝุ่นเยอะด้วยครับเนาะ ฝุ่น PM 2.5 เยอะด้วย มีคัดจมูกก็ใส่ผ้าปิดจมูกอยู่ประจำนะครับเนาะ นานๆ ถอดที ก็อยากได้ก็เลี่ยงครับเนาะ PM 2.5 ฟังข่าวแล้วน่ากลัวครับเนาะ เป็นพื้นที่สีแดงครับเนาะ <coughs> ใครอยู่กลางแจ้งก็ระมัดระวังนะครับเนาะ ป้องกันตัวเองนะครับเนาะ ผ้าปิดจมูก <coughs> ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเราเหมือนเดิมนะครับเนาะ พาวนมาไหว้เสด็จพ่อ ร.5 นะครับเนาะ ที่ป้อมพระจุล <coughs> ไหว้เสด็จพ่อ ร.5 เสร็จก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะ รอบบริเวณครับเนาะ ช่วงเย็นๆ แดดร่มลมตกนะครับเนาะ ชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเราครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม เย็นๆ ครับเนาะ อยู่ด้วยกันไปครบเวลานะครับเนาะ ชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเราไป เจริญหูเจริญตาครับเนาะ นานๆ ค่อยมองหน้ากันนะครับ จะได้ไม่เบื่อครับเนาะ ดูขาเข้ากันไปครับเนาะ ก็ดูผลของเมื่อวานก่อนครับเนาะ เมื่อวานของฮานอยครับเนาะ เมื่อวานรอบ 5 โมงนะครับ หวยออกแน่นอนมากครับเนาะ เมื่อวานสุดยอดมากครับเนาะ สองตัวล่าง 72 นะครับเนาะ สามตัวก็ 977 7 มาทั้งบนและล่างครับเนาะ เห็นรอบแรกเปิดหัวมา พี่เขาเบิ้ลใส่ก็สะดุ้งครับเนาะ สะดุ้งเลย ดูแล้วแววไม่ค่อยดีครับเนาะ เจออย่างนี้ 7 บน 7 ล่าง พี่เขาเบิ้ลด้วย ก็ 72 กับ 977 นะครับ 72 เราไม่มีครับเนาะ แต่ 82 เรามีแน่นอน เป็นตัวเน้นเลยครับเนาะ แต่พี่เขาเป็น 72 ครับเนาะ เสียดาย เนี่ยจริงว่าเนี่ยจริงต้องมา 82 ครับเนาะ ก็ 77 ไม่ต้องพูดถึงครับเนาะ เลขเบิ้ลครับเนาะ ต้องพูดถึงเบิ้ลอะไรก็แล้วแต่ครับเนาะ มาที่รอบ 6 โมงนะครับ รอบ 6 โมงรอบปกติที่หลายคนเรียกกันครับเนาะ รอบแรก 7 มาทั้งบนและล่างครับเนาะ รอบ 2 รอบ 6 โมงก็เอาอีกแล้วเนาะ สองตัวล่างก็ 17 สามตัวก็ 817 ตัวเดียวกันนะครับเนาะ ตัวเดียวกันเป๊ะเลย ไม่ได้สลับหลักสิบหลักหน่วยเลยเนาะ สรุปสองรอบนี้ 7 มาทั้งบนและล่างครับเนาะ เสียดายเนาะ เราไม่ได้เด่น 7 ครับเนาะ เสียดายเราเด่น 5 รอง 2 ครับเนาะ เสียดาย ที่เขาออก 817 ทั้งบน 17 ล่าง เราไม่มี 17 นะครับ เราไม่มี 7 สักตัวเลย ถ้า 8118 ก็เต็มๆ นะครับเนาะ เฉียดไปอย่างละแต้มทั้งสองรอบครับเนาะ เสียดายมาก 7 มาเดินดีมากครับเนาะ มาทั้งบนทั้งล่างเลขไหลนะครับเนาะ เขาเรียกเลขไหล รู้แล้วแววไม่ค่อยดีเนาะ ถ้ามาแนวนี้ รอบ 1 ทุ่มนะครับ สองตัวล่าง 96 สามตัวบนก็ 343 นะครับ 96 กับ 343 96 ก็ไม่มีครับเนาะ 96 343 เราก็ไม่มี เมื่อวานแพ้ครับเนาะ แพ้ทั้งสามรอบเลย เมื่อวาน ไม่เข้าครับเนาะ ไม่เข้า หลุดไปครับเนาะ เข้ามาหลายวันแล้วเนาะ หลุดไป ก็วันนี้ก็ลุ้นกันต่อครับเนาะ จะเป็นยังไง จะแก้มือได้ไหม หวังว่าจะเป็นเหมือนเมื่อวานนะครับเนาะ เมื่อวานแพ้ทั้งลาวพัฒนา แพ้ทั้งฮานอย เมื่อวานแพ้ราบคาบครับเมื่อวาน แน่นอนมากเลย วันนี้ลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นกันต่อจะเป็นยังไง จะแก้มือได้ไหม หรือว่ายิ่งแก้ยิ่งยุ่งครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ก็จะมาเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ แนวทางเหมือนเดิม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ ไงก็ นี่ไกลเมื่อวาน ถ้าใครอาจารย์ไหนเสียให้เด่น 7 ครับเนาะ โอกาสได้บนได้ล่างมีสูงมากครับเนาะ 7 มาทั้งสองรอบเลยเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลย เสียดายเราไม่ได้เด่น 7 นะเนาะ เราไม่มี 17 เลย มีแต่ 18 81 ครับเนาะ ได้แค่เฉียดครับเนาะ ได้แค่เฉียด เสียดายเนาะ วันไม่มีโชคจะเป็นประมาณนี้ครับเนาะ วันไม่มีโชค <coughs> เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาครับเนาะ ไม่เกินก็ขาดครับเนาะ ไม่ขาดก็เกินอยู่ประมาณนี้ครับเนาะ วันนี้ก็ลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นยังไง จะจับทางได้ไหม วันนี้เด่น 3 รอง 5 นะครับ เด่น 3 รอง 5 จับคู่ก็ 34 35 36 52 54 56 62 64 ทวนครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่น 3 รอง 5 นะครับ เด่น 3 รอง 5 จับคู่ก็ 34 35 36 52 54 56 24 เอ้ย 64 6 64 62 นะครับเนาะ แปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่ 36 36 35 แล้วก็ 56 นะครับ 36 35 56 สามคู่ครับเนาะ ตัวเน้นครับเนาะ ตัวเน้น สามคู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้เนาะ ทำเองชอบเองก็สามคู่นี้ ชอบที่สุดในบรรดาแปดคู่นี้นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะ ชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้มี 436 นะครับ 436 435 456 462 นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้เน้นไปที่ 436 435 แล้วก็ 456 นะครับ สามชุดนะเนาะ เลขเรียงครับเนาะ <coughs> ก็ครบถ้วนครับสำหรับทางฮานอยวันนี้ ทั้งชุดสามตัว ชุดสองตัวครับเนาะ มีลุ้นเหมือนเดิม วันนี้ค่อยกลับมาได้ครับเนาะ นอกจากเมื่อวานพลาดท่าไปครับเนาะ ก็เสียดายครับเนาะ เสียดาย ถ้าพลาดแล้วไปคนละทางไม่ว่านะครับเนาะ พลาดแล้วเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเนี่ยเสียดายนะเนาะ เสียดายแทน วันนี้ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ช่วง 5 โมงเย็นครับเนาะ 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มโดยประมาณครับเนาะ เป็นฮานอยรวมครับเนาะ เผื่อมีคนใหม่เข้ามาไม่รู้ครับเนาะ ฮานอยรวม 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นครับเนาะ ฮานอยมีเยอะมากครับเนาะ ฮานอย คอฮานอยรู้ดีครับเนาะ มีเยอะมาก เราเน้นไปสามรอบนี้เท่านั้นครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ งบน้อยก็เหมือนเดิมครับเนาะ งบน้อยก็ตัวนี้นะครับ จะเน้นให้ 36 35 56 นะครับ จัดไปครับเนาะ งบน้อยจัดไป ถ้ามีตัวชอบก็จัดคู่อื่นได้เลยครับเนาะ ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามเน้นให้แล้วคู่อื่นได้เลย คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับเนาะ ฝากไว้คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ